นี่คือเด็กที่แม่ของฉันนั้นเก็บมาเลี้ยง เธอเองเป็นเด็กไร้บ้านมาตั้งแต่เด็กๆ เอ๊ะทำไมคนนั้นน่าสงสารจังเลย หนูออกมานี่สิ แน่นอนว่าแม่ของฉันเป็นคนจิตใจมีเมตตา และเธอเองก็เป็นพยาบาล ในสมัยที่ฉันยังเป็นเด็กน้อยนั้น ฉันก็ตามคุณแม่ไปที่โรงพยาบาล รักษาลูกฉันด้วยนะ โอ้ยแค่กินยานี้นะหนูน้อยไม่ต้องร้องไห้ ป้าเป็นพยาบาลที่รักษาเด็กเก่งที่สุดแล้วอ่ะกินเข้าไปน่าจะได้หายไวๆ
ขอบคุณครับคุณป้า
โอ้ฉันอยากจะเป็นคุณหมอเหมือนคุณแม่จังเลยอะ
แม่คะดีใจจังเลยที่หนูได้เป็นลูกของแม่ แม่เป็นพยาบาลที่เจ๋งที่สุด
ขอบคุณมากเลยนะลูก โตมาหนูต้องเป็นพยาบาลให้ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจเมตตา
แม่ของฉันจะสอนเสมอเลยว่าให้เป็นคนดีให้ช่วยเหลือผู้คน
โอ้ยแม่ปวดตานะวันนี้น่ะ อืม ถ้าโตมาเนี่ยก็ต้องเป็นคนดีเข้าใจไหมลูก ต้องเผื่อแผ่จิตใจอาสากว้างใหญ่ไพศาลเหมือนคุณแม่ที่รักษาเด็ก
แน่นอนค่ะ เพราะว่าคำสอนของคุณแม่น่ะทำให้หนูน่ะอยากจะเป็นคุณพยาบาลที่แสนดีเหมือนกัน
ใครนั่นน่ะ เจ้าหนูออกมานี่สิอุ้ยตายแล้วเป็นเด็กไร้บ้านงั้นเหรอ
แม่คะเขาเข้าไปในนั้นแล้วอ่ะทำยังไง
อืมดูท่าทางจะเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อแม่หรือว่าพ่อแม่เอามาทิ้งล่ะหนูน้อยออกมาก่อนเร็ว
ใครอ่ะ
มาอยู่คนเดียวแบบนี้แม่อันตรายเหรอลูก ไปอยู่ด้วยกันไหมล่ะ
ไปอยู่ด้วยกันเหรอ ไม่เอากลัวกลัวคนกลัวมากๆ
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิ ออกมาเถอะนะเออฉันไม่อยากจะให้ใครมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนฉันในตอนเด็ก
โอ้ดูท่าทางคุณแม่ของฉันก็โดนคุณแม่ทิ้งอีกทีเขาก็เลยเข้าใจเด็กคนนี้ ออกมาแล้วค่ะป้า
เอ๊ะไปอยู่กับป้านะลูกนะ
โอ้ดูสภาพของเธอสิ
ท่าทางจะอยู่ที่นี่นานสินะเหาเต็มหัวหมดแล้วมั้งปะกลับบ้านเรียกฉันว่าแม่นะ
แม่งั้นเหรอ ฉันไม่เคยมีแม่
มองอะไรอยากกินเหรอเอาไปกินก่อนก็ได้นะแล้วตอนนั้นแม่ก็บอกกับฉันว่าต่อไปนี้เขาคือครอบครัวของเรานะลูกนะเขาจะเป็นพี่สาว
ดูท่าทางเขาจะเป็นพี่ก่อนหนูเย่หนูจะมีพี่แล้วไปอยู่ด้วยกันนะหนูชื่อเนเน่ให้พี่ชื่อนานะได้ไหม
เออชื่อนานะเหรอแน่นอนว่าเธอน่ะจำตัวเองไม่ได้ว่าเป็นใครมาจากไหน
พี่นานะน่ารักจังเลยหนูชื่อเนเน่
อ๋อกลับบ้านเราเหรอและในที่สุดคุณแม่ของฉันก็ได้พามาที่บ้านไม่ต้องกลัวนะตามสบายได้เลยเธอคือลูกของแม่คนนึงแล้วนะนานะ
พี่นานะไปสระผมกันไหมนี่หนูก็มีพี่แบบทางการแล้วเย่เย่ขอบคุณนะแม่
เป็นเด็กดีจังเลยนะเข้าใจแม่ด้วย
คันหัวจังเลยไปอาบน้ำกัน
ดูเหมือนว่าแม่ของฉันจะดีใจมากๆที่เห็นฉันนะเข้าใจเธอและก็ไม่น้อยใจที่เอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงเอาละทั้งสองคนสนิทกันไว้นะลูกนะ
พี่เนนะไปอาบน้ำกันดีกว่าคันหัวจังเลยเนเน่ใช้ยาสระผมเร็วๆพี่นานะ
ตอนนั้นนะความสัมพันธ์ของพวกเราเป็นพี่น้องที่ดีที่สุด
อร่อยจังเลยเนเน่พี่นานะชอบแล้วสิ <laughs> ให้อยู่ตลอดไปเลยนะเพราะว่าพวกเราเป็นพี่น้องกันเออพี่น้องกัน
ดีใจจังเลยนะที่เห็นลูกของฉันเนี่ยมีจิตใจที่เมตตาไม่รังเกียจเด็กที่เก็บมาจากถังขยะเลยหลังจากวันนั้นคุณแม่ของฉันก็ได้พร่ำสอนพี่นานะแม่สอนทุกอย่างให้กับฉันและก็นานะให้กลายเป็นคนดีให้รู้จักเป็นคนมีจิตใจเมตตายิ่งนานวันไป คุณแม่เองก็ดูเหมือนจะสนใจพี่นานะ
แม่แม่คะหนูมาแล้วเอ๊ะช่วงนี้แม่เอาแต่สนใจพี่นานะจังเลยนะเออไม่เป็นไรหรอกกลับห้องไปอ่านหนังสือคนเดียวดีกว่า
ตอนนั้นฉันไม่รู้เหตุผลเลยทำไมคุณแม่ถึงเอาใจใส่นานะจังเลย
เฮ้ยคงไม่มีใครสนใจฉันเลยพี่ตุ๊กตาจ๋าฟังหนูอ่านหนังสือหน่อยก็แล้วกันนะคุณแม่เคยเล่าให้ฟังว่าพี่นานะไม่มีแม่เหมือนกับฉันแม่ของฉันก็เลยเอาใจใส่เธอนิดหน่อยนะฉันไม่เป็นไรหรอกนะเฮ้อไม่เป็นไรจริงๆแม่จ๋า
แต่แล้วยิ่งนานวันเข้าแม่ของฉันก็ป่วยลงเรื่อยๆอาการแม่แย่ลงแย่ลงทุกวันและในที่สุดพวกเราก็โตเป็นสาวจากนั้นแม่ก็ป่วยอยู่บ่อยๆโอ้ยโตกันหมดแล้วนะเนี่ยแม่ป่วยมาหลายปีแล้วนะ
แม่คะฉันอยากจะให้แม่หายไวๆจัง
แม่คะแต่ต่อให้แม่ป่วยเดี๋ยวนานะกับน้องก็จะดูแลเองยังไงซะพวกหนูก็ไม่ทิ้งคุณแม่หรอกคุณแม่ที่เป็นที่รักโอ้จะเลี้ยงลูกๆมาดีเหลือเกินดูสิรักฉันมากแค่ไหนอะนานะกับเนเน่จะเป็นเด็กดีของคุณแม่ตลอดไปค่ะ
หลายปีมานี้คำพูดของนานะน่ะเชื่อไม่ได้เลยเพราะว่าที่ผ่านมานานะเองเอาแต่สนใจตัวเองและไม่สนใจใครต่างหากเล่านานะ
เมื่อเช้าเธอได้หาข้าวให้แม่กินหรือเปล่าทำไมแม่ดูหิวหิวอะฮะอะไรของเธอเนี่ยก็แม่เธอก็ดูเองไปสิเฮ้ยทำไมคำพูดแบบนี้ออกมาได้ล่ะนี่แม่ฉันเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็กเลยนะน่าหงุดหงิดจังเลยไปดีกว่าฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือคำพูดของนานะคนที่แม่ฉันเลี้ยงมาแม่จะรู้ไหมนะว่านานะเปลี่ยนไปมากๆโอ้ลูกมาแล้วเหรอ
ข้าวก่อนนะแม่นะหนูเอาข้าวมาให้แม่คะนานะไม่ได้มาเยี่ยมแม่ใช่ไหม
นานะน่าจะไปทำงานน่ะแม่ไม่รบกวนหรอกนะ
เอ๊ะแต่ทำไมแม่ของฉันคอยเอาใจใส่นานะแล้วก็เป็นห่วงนานะตลอดเลย
เป็นพี่น้องกันแล้วน่ะก็ต้องรักกันนะลูกนะที่เขาน่ะไม่เคยมีแม่เหมือนลูกไง
แม่แล้วหนูล่ะ
เอาเธอเอากับข้าวไปเก็บซะแม่จะนอนแล้ว
ฉันเป็นลูกแท้ๆอยู่ไหมเนี่ยทำไมแม่เอาแต่เข้าข้างนานะนะที่ตอนนี้นานะน่ะกลายเป็นเด็กนิสัยไม่ดีไปแล้วสนุกจังเลย
ฉันได้ยินมาว่านานะนะคบเพื่อนที่นิสัยไม่ดีเหมือนกันกลัวเหลือเกินว่านานะจะเปลี่ยนไปอ่ะนี่นี่ทำความสะอาดแป๊บ
นี่มีอะไรกินบ้างอะเช้านี้ฮะทำไมไม่หาข้าวมาให้ฉันกินสักทีฉันเป็นพี่แกนะ
นี่คงเป็นนิสัยของเธอที่แท้จริงสินะนานะทำไมเธอเป็นคนแบบนี้หน่อยแม่ไม่น่าเก็บเธอมาเลี้ยงเลยนิสัยไม่ดี
เอาเอาสองคนนี้ทะเลาะอะไรกันเนี่ยป้าข้างบ้านมาแล้ว
เรื่องเดิมๆเอาอีกแล้วเหรอนี่พอแล้วเนเน่
เป็นไงบ้างอะวันนี้นะฮะ
คุณแม่เหรอคะคุณแม่ก็นอนป่วยติดเตียงอยู่นะคะช่วงนี้หนูก็ต้องดูแลแม่เป็นอย่างดีเลยค่ะป้าอะไรก็บอกว่าแกดูฉันก็ดูเหมือนกันแหละไปดีกว่าน่ารำคาญ
เอาทำไมร้องใส่น้องล่ะ
ดูสิป้า
อืมป้าว่านิสัยไม่ดีเลยนะแม่แกเอาแต่ใจเกินไปอ่ะ
นั่นสิหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาไม่ช่วยดูแลแม่เลยทั้งๆที่เขาน่ะคนที่แม่รักมากๆเลย
ป้าว่าแม่หนูก็รักเท่ากันนั่นแหละไม่ต้องน้อยใจนะ
และเวลาต่อมาฉันก็พาคุณแม่มาหาหมอตามนัดช่วงนี้อาการของแม่ฉันแย่ลงมากๆแบบนี้เนี่ยอาการมันขั้นรุนแรงต้องผ่าตัดสมองแล้วนะคะ โอ้ยดูท่าทางจะอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งปีนะเนี่ยทำยังไงล่ะว่าต้องหาเงินมาผ่าตัดด่วนเลยนะแบบนี้
เอ๊ะหาเงินมาด่วนเลยเหรอเท่าไหร่คะคุณหมอ
ก็น่าจะประมาณล้านหนึ่งอะนะจะไหวไหมเนี่ยตอนนั้นมันเป็นข่าวร้ายที่แย่ที่สุดฉันไม่รู้จะโทรหาใครก็เลยตัดสินใจโทรหานานะฮัลโหลนานะเธออยู่ไหน
พวกเราจะทำยังไงดีทำไมไม่ตอบฉันเนี่ยเราต้องหาตังค์ให้แม่นะสนุกจังเลยแก
สินานะมาสิมาสิ
แล้วมาร่วมกับพวกเราแล้ว
โอ้ฮัลโหลแป๊บหนึ่งนะอะไรฉันไม่ว่างอยู่ฉันทำกิจกรรมอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยโทรมาทำไมตอนนี้แค่นี้แหละ
อะไรอย่างนานะ
ก็ยายน้องสาวฉันนั่นแหละโทรมาอะไรก็ไม่รู้ก็แม่ตัวเองก็ดูแลเองสิ
เอ้าพวกเธอไม่ใช่พี่น้องจริงๆหรอ
เออคือเออฉันไม่ใช่คนในครอบครัวนั้นหรอกฉันอยากจะออกมาเต็มที่แล้วฉันจะไปยืมเงินได้ที่ไหนวะ
เฮ้ยคบกับพวกฉันไว้นะแก๊งพวกเราเนี่ยต้องไปยืมเงินกู้
เงินงั้นเหรอว้าว
โอ้ยเหนื่อยจังเลยวันนี้ดูแม่ทั้งวันเลยอะ
อยากยืมเงินจังเลยเนี่ยที่ไหนมีให้กู้ยืมบ้าง
เฮ้ นานะพี่นานะมาแล้วเหรอ
นานะทำยังไงดีแม่ต้องผ่าตัดสมองนะต้องใช้เงินตั้งหนึ่งล้านเลยพวกเราจะหาเงินมาแต่ไหนดีพี่นานะ เออฉันไม่รู้อ่ะฉันไม่อยากรับผิดชอบด้วย
เอ๊ะเอ๊ะ
ฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรเยอะแยะกับบ้านหลังนี้เข้าใจไหมฉันมีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วฉันอยากจะออกจากบ้านหลังนี้จังขอโทษด้วยนะอ้าวมาตอนไหนนานะลูกแม่แม่รักลูกนะไม่มีวันไหนเลยที่แม่ไม่รักลูกทั้งๆที่หนูไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณเนี่ยนะเอ๊ะทำไมพูดแบบนั้นล่ะนานะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้นานะเปลี่ยนไปมากๆเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้
นี่แม่รักลูกผิดคนงั้นเหรอ
ใครมากันนะข้ามาแล้ว
บ้านหลังนี้มีใครชื่อนานะไหมฉันจะมาเอาเงินกู้ของฉันคืน
เอ๊ะ เอาเงินมาเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วก็ออกจากบ้านหลังนี้ไปพวกแกเป็นหนี้แล้ว
อะไรกันนั่นน่ะเฮ้ยเจ้านี่นี่นะตายแล้วฉันเอาบ้านหลังนี้ไปขายให้มันนี่ทำยังไงดี
ฮะนี่นานานะเธอทำอะไรลงไป
ถ้าฉันไม่มีเงินให้เขาอะ
ถ้าไม่มีเงินให้เขาเขาต้องยึดบ้านหลังนี้แน่ๆเลยทำไมเธอทำแบบนี้ฮะและสุดท้ายบ้านหลังนี้ก็ถูกยึดไปจากเจ้าหนี้ของนานะนั่นเองวันนี้พวกเราไม่เหลือสักบาทแม่ก็ยังไม่ได้รักษาเลยฉันก็ต้องเอาของไปขายทองแท้หรือเปล่าเนี่ยอืมฉันให้ราคาน้อยนะ
พวกเราเองไม่มีทางเลือกก็เลยไปหาป้าสมศรีที่อยู่ข้างบ้านคืนนี้ไม่รู้จะนอนที่ไหนอ่ะป้าสมศรีคะป้าสมศรีอยู่ไหมคือว่าพวกเราขอนอนค้างคืนที่นี่หน่อยนะ
เอาสองคนแม่ลูกนั่นเอาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หนูโดนยึดบ้านไปแล้ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะเอากินน้ำก่อนแล้วกันนะใจเย็นๆจะบอกว่าบ้านหลังนั้นโดนยึดไปแล้วงั้นเหรอเกิดจากใครล่ะ
คือว่าเรื่องของนานะนั่นแหละขอโทษนะ
นานะไปติดเงินเขาแล้วก็ไม่มีเงินใช้ค่ะ
ทำให้บ้านหลังนั้นก็โดนยึดไป
เอ๊ะฉันว่าแล้วอย่างนั้นต้องเป็นงูเขียวแน่ๆเลยอะแหวงกัดเก่งจริงๆทำยังไงดีล่ะทีนี้น่ะแล้วเจ้าตัวนี่หายไปไหนเหรอ
ก็คงหนีหน้าแล้วแหละเธอเองไม่สามารถสู้หน้าผู้มีพระคุณได้ก็เลยตัดสินใจหนีไปกับเพื่อนๆ
อะไรอาวรทำไมรีบไปกันเถอะนานะ
ไปเริ่มต้นใหม่เถอะพวกเราก็เป็นเด็กแก๊งไร้บ้านเหมือนกันนี่
นั่นสิรีบตามมานะ
รู้สึกผิดจังเลยอ่ะงั้นเธอจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างไหมล่ะนานะผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆคุณแม่ของฉันก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆ
เวลา โอ้ยจะผ่าตัดแล้วเงินยังไม่ครบเลยอะ
เดี๋ยวหนูจะทำงานพิเศษเสริมค่ะคุณยายฝากคุณแม่ด้วยนะจะสู้เพื่อคุณแม่ของหนู
นะ
โอ้เอ้ยไม่น่ารับเลี้ยงเด็กคนนั้นมาเลย เอ๊ะแป๊บนึงนะคะมีคนโทรมาฮัลโหลค่ะดูเหมือนว่าจะเป็นเพื่อนของนานะโทรมาแต่ว่าฉันไม่สามารถบอกใครได้และก็ไม่ได้บอกแม่ก็เลยขออนุญาตพวกเขานั้นหนูไปหาเงินแป๊บนะคะเดี๋ยวหนูจะกลับมาคุณยายฝากคุณแม่ด้วยล่ะ
เอ๊ะ เอ้าจะไปไหนนั่นน่ะ
เอ๊ะดูเหมือนจะเป็นเพื่อนของนานะด้วยแฮะนายนัดฉันมาทำไมแล้วนานะล่ะนานะคิดถึงแม่ไหมนานะบอกว่าให้เอาเงินมาให้นะเงินงั้นเหรอว่าเธอไม่สามารถมาด้วยตัวเองนะเธอละอายใจเกินไปอ่ะหลังจากที่ออกมาจากบ้านนั้นน่ะเธอรู้สึกผิดมากๆเอาเงินไปเถอะนะนานะนานะจะช่วยฉันเหรอเพราะว่าแม่ของเธอเป็นผู้มีพระคุณต่อนานะพวกเราเองก็เป็นเด็กไร้บ้านตั้งแต่นั้นมาเธอก็ทำงานหาเงินแล้วก็เก็บรวบรวมมาให้เธอแบบนี้นี่เองนานะน่าสงสารมากๆจิตใจของเธอคงละอายแก่ใจที่ทำมันลงไปแล้วเธอก็ได้มอบเงินนี้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาคุณแม่ของพวกเราคุณแม่จะเป็นยังไงบ้างนะฉันอยากจะกลับไปหาจังแต่ว่าฉันทำให้พวกเขาไม่มีบ้านอยู่ทั้งๆที่เธอดูแลฉันแล้วแท้ๆแต่ว่าฉันไม่เคยตอบแทนอะไรเธอเลยฉันนี่มันน่ารังเกียจชะมัดใช่ไหมจัดการธุระให้เรียบร้อยแล้วนะแล้วเธอเนี่ยก็ไปเรียนได้แล้วประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับไปหาคุณแม่ของเธอก็ได้
และเวลาผ่านไปฉันเองก็ได้กลายเป็นพยาบาลคุณแม่ของฉันก็เริ่มอาการดีขึ้นแม่คะ
ลูกของแม่น่ารักจังเลยแม่ลูกคู่นั้นนี่เอาล่ะวันนี้น่ะจะมีคุณพยาบาลคนใหม่มาทำงานที่นี่ด้วยนะใครหรอคะอาจจะเป็นคนคุ้นเคยนะและแล้วตอนนั้นนานะก็โผล่ออกมาทำให้ฉันรู้แล้วว่าตอนนี้นานะกลายเป็นพยาบาล
นานะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยลูกของแม่กลายเป็นพยาบาลเหรอน้อยแม่คะหนูทำทุกอย่างที่จะกลับมาเป็นลูกแม่เหมือนเดิมได้ไหมจริงแม่คะหนูรู้สึกผิดมากๆพวกเรากลับบ้านกันดีกว่า
เหมือนว่าตอนนี้นานะจะคิดได้แล้วแล้วเธอเองก็ได้ซื้อบ้านหลังนี้กลับมาจนได้
นี่เรากลับมาที่นี่ได้แล้วงั้นเหรอ
หลังจากที่หนูออกไปจากบ้านแบบนั้นหนูก็คิดได้ค่ะคุณแม่หนูก็ตั้งใจเรียนแล้วคิดว่าอยากจะเป็นพยาบาลเหมือนคุณแม่ถึงคุณจะไม่ใช่แม่แท้ๆของหนู
นี่นี่เองสินะฉันก็ควรให้อภัยเธอเหมือนกันแม่ของฉันจะสอนมาเสมอเลยว่าต้องเป็นคนมีจิตใจเมตตานะพี่ขอโทษนะพี่ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมขอเรียกคุณว่าแม่อีกครั้งได้ไหมคะเออยังเป็นลูกของฉันเสมอเลยนะพวกเรามาอยู่ด้วยกันอีกครั้งกันเถอะนานะกับเนเน่ค่ะแม่แม่รักพวกหนูนะแม่ขอโทษแล้วกันนะเนเน่ที่เคยทำอะไรผิดไปอะ
แล้วพวกเราก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันโอ้โหละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมนะ
น่ารักมากๆ
ฝากน้องๆเนี่ยกดถูกใจกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ไอายด้วยนะคะวันนี้พี่ไอายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะ